ขอจบงานวาดเล่นวันนี้ครับ ที่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรี มือกับงูแล้วก็มีลายผักกูดกนกยุคเดียวกับปางสามยอด กนกยุค อะไร อ๋อ ศรีวิชัยธราวดี <laughs> ไม่ใช่อ่ะ โอ้ผมระเบอแล้วอยู่ในหัว กนกยุคเดียวก็ สมัยเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เป็น โอเคครับ เป็นศิลปะ เอาแล้ว <laughs> คิดไม่ออก โอเคครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับที่ให้ว่างวาดภาพย้อนใส่ครับ ขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองนะครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองแวะไปโลตัสลพบุรีดูครับ โอเคครับ ขอจบงานวันนี้ครับ งานมาเล่นวันนี้ครับ ไปแล้ว ขอให้ศิลปะเราอยู่ใจครับ งานวันนี้